การเดินทางเพื่อหาแผ่นดินใหม่ หอบลูกจูงหลานเพื่อไปสร้างชีวิตใหม่ และยังนำเอาวิถีชีวิตที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นติดตัวมาด้วย วัฒนธรรมที่อยู่ในสายเลือดลูกอีสานทุกคน ไม่ว่าจะจากมานานแค่ไหน อยู่ที่ไหน จิตวิญญาณจากแผ่นดินแม่ก็จะติดตัวไปเสมอ นับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่ชาวอีสานเข้ามาอาศัยในนิคมสร้างตนเองในจังหวัดกำแพงเพชรแห่งนี้ จนเกิดเป็นชุมชนตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อัตลักษณ์ความเป็นคนอีสานยังคงสะท้อนให้เห็นในวิถีชีวิตของชุมชน กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตำบล ณ วัดพัฒนานิคมบ่อทอง ปัจจุบันมีพระครูโอภาสวิริยคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเป็นเจ้าอาวาส สักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกามาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ น้อมใจเคารพหุ่นขี้ผึ้งจำลองหลวงพ่อหนูที่พึ่งทางใจอันเป็นที่เคารพสักการะของชุมชนทุกสารทิศ ศาลแห่งแรงศรัทธา ศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณของชาวนิคมทุ่งโพทะเล ที่คอยคุ้มครองชุมชนมานาน การได้กราบสักการะพ่อปู่วังว่า นับเป็นสิริมงคลให้กับคนผู้นั้นเอง อีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของคนอีสานคือ การทอผ้า การรังสรรค์ผืนผ้า ลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเอง เสียงแห่งความสามัคคีของกี่ที่กระทบกัน สอดประสานส่งสำเนียงท่วงทำนองของภูมิปัญญา จนออกมาเป็นผืนผ้าอันงดงาม ไม่ได้ต่างจากแผ่นดินแม่ที่จากมา ประเพณีบุญบั้งไฟเปิดม่านฟ้าบูชาพญาแถน เมืองกำแพงเพชร ตำบลนิคมทุ่งโพธิ์ทะเล เป็นประเพณีที่นิยมทำกันในเดือนหก เพื่อสืบทอดประเพณีจารีตภูมิปัญญาท้องถิ่น และได้รับการยกระดับเป็นประเพณีบุญบั้งไฟประจำจังหวัดกำแพงเพชร ประเพณีที่นี่จัดอยู่ด้วยกันห้าวัน บอกกล่าวพ่อปู่วังว่าเพื่อให้ประเพณีเรียบร้อยไปด้วยดี สืบสานวิถีชีวิตและอัตลักษณ์จากแผ่นดินแม่ โดยการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร วันแห่งการรวมใจสามัคคี แสดงภูมิปัญญาผ่านบั้งไฟเอ ส่งสารสู่พญาแถนเพื่อการเพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ แม้จะจากแผ่นดินแม่มานานแสนนาน แต่อัตลักษณ์ความเป็นลูกอีสานของชุมชนตำบลนิคมทุ่งโพธิ์ทะเล ยังคงได้รับการสืบสานเหมือนกับภาพสะท้อนจากแผ่นดินแม่ไม่เสื่อมคลาย ใจจะเดิน ใจม่วนซื่น ณ ชุมชนตำบลนิคมทุ่งโพธิ์ทะเล